วิเคราะห์บอลคืนนี้ประจำวันพุธที่ 22 พฤศจิกายนครับ อยู่กับผมเช่นเดิมครับจิ๊กโก๋กาบอลครับ
และผมจิมมี่กาบอลครับ
ก่อนที่เราไปวิเคราะห์กันครับ เราไปสู่ผลบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนครับ คู่แรกครับเราให้ต่อไปทางด้านอินโดนีเซียครับราคา 1 ลูกครับคู่นี้อินโดนีเซียก็เปิดบุกไปเสมอฟิลิปปินส์ไป1-1คู่นี้ก็เสียเต็มกันไปครับคู่ที่2ครับเราให้ต่อทางด้านอิหร่านนะครับอิหร่านบุกไปเยือนอุซเบกิสถานในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียครับคู่นี้ครึ่งแรกอิหร่านนำก่อน2-0ครับแต่ครึ่งหลังพวกเขาอุดไม่อยู่ครับโดนอุซเบกิสถานไล่ตามตีเสมอได้จบเกมคู่นี้เสมอ 2-2 คู่นี้ก็เสียกันไปนะครับเสียครึ่งนึงคู่ที่3นะครับเราให้ต่อทางด้านซาอุดิอาระเบียครับคู่นี้ซาอุก็บุกไปชนะจอร์แดนได้คู่นี้ก็กินเต็มนะครับคู่ที่4ครับเราให้ลองไปทางด้านตุรกีตุรกีบุกไปเยือนเวลคู่นี้เวลต่อปอครับคู่นี้ตุรกีก็ยังเสมอตัวเวลไปคู่นี้ก็กินครึ่งนะครับคู่ที่5นะครับเราให้ต่ำทางด้านยิบลอตต้าไป 5.5 ครับโอ้โห ยิบลอตต้านัดนี้ก็โดนไปอีกครับแพ้เนเธอร์แลนด์ไป 6-0 นะผมไม่น่ายิงลูก 6 เลยสำหรับเนเธอร์แลนด์คู่นี้ก็เสียเต็มนะครับอีกคู่หนึ่งครับคู่ที่6เราให้ต่อหน้าโคลอมเบียโคลอมเบียบุกเยือนปารากวัยในฟุตบอลโลกโซนอเมริกาใต้คู่นี้โคลอมเบียก็บุกไปชนะ1-0ครับคู่นี้กินเต็มนะครับคู่ที่7นะครับเราให้สูงอุรุกวัยคู่นี้อุรุกวัยเปิดบ้านเอาชนะโบลิเวียไป 3-0 คู่นี้เจ้าพอดีครับและคู่สุดท้ายครับอาร์เจนตินาครับพบบราซิลเราให้ต่อทางด้านอาร์เจนตินาราคาเสมอคู่นี้อาร์เจนตินาก็ไม่ทำผิดหวังครับอาร์เจนตินาก็บุกไปชนะบราซิลได้1-0ครับก็จบกันไปแล้วสำหรับทีเด็ดเมื่อค่ำที่สรุปผลทีเด็ดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันพุธครับยังพอมีฟุตบอลอยู่บ้างเราให้คู่ไหนบ้างไปดูกันได้เลยครับ
จบยังบอลทีมชาติ
หมดไปแล้วเมื่อวานนี่บอลนี่คัดมาบอลรอบใหม่นี่คัดมา5คู่เป็นฟุตบอลลีกอย่างเดียวนะครับ
แต่ลีกแปลกๆเลยนะครับวันนี้เพราะมันไม่มีบอลนะบอลมันก็ทีมชาติมันก็หยุดไป
ใช่ บอลน้อย ใช่
ครับ
ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์กันนะกดฝากย้ำอีกเช่นเดิมครับฝากกด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามช่องจิ๊กโก๋กาบอลให้ด้วยครับพวกเราตั้งใจทำคลิปแต่ละวันมากๆเลยนะครับแล้วก็อยากให้กด Subscribe กันเยอะๆครับหรือว่าพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาคุยกันอยากตอบทุกคนอยากคุยกับทุกๆท่านครับ
ครับผม
ไปเริ่มที่คู่แรกครับเราเลือกมาเป็นฟุตบอลอินเดียลีกดิวิชั่น1ครับไปดูซูซิลบาเทอร์เปิดบ้านพบกับ TRAU FC ครับคู่นี้เจ้าบ้านต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกสูงต่ำราคา3ลูกครับ
สำหรับตารางคะแนนนะครับชูชิวบาเทอร์ก็อยู่อันดับที่9นะครับก็แข่งไปแล้ว4นัดชนะ1เสมอ1แพ้2นะครับยิงได้4เสีย5นะครับแต่ว่าวันนี้เขาเป็นเจ้าบ้านเนาะ win rate ในบ้านเขามีอยู่ 0% นะครับเพราะว่าเตะนัดเดียวแล้วก็แพ้ไปนะครับ
มันเตะนัดเดียวเนี่ย
2-1 นะครับสำหรับชูชิวส่วนทางด้าน TRAU FC นะครับอยู่อันดับที่13แข่งไปแล้ว5นัดยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอไป1แล้วก็แพ้ถึง4นะครับยิงได้1ลูกเสีย15นะครับมี1คะแนนนะครับอยู่อันดับที่13ที่โหลนะครับมีแค่13ทีมนะส่วน win rate นอกบ้านก็คือ0นะครับโดนมาเท่าไหร่
8
8ลูกนะครับแข่งนอกบ้านไป3นัดโดนมา8ลูกยิงได้นัดเดียวนะครับโอ้โหผลงานไม่ดีเลย TRAUFC
ใช่ ไปดู Head to Head คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับ เป็น TRAU ครับ เปิดบ้านเอาชนะชูชิวบาเทอร์มา 3-2 เจอกันมาทั้งหมด 7 นัดนะครับ เจ้าบ้านอย่างชูชิวชนะได้ 1 เสมอ 2 แพ้ 4 ทำกำไร 14.3 และเกมสูงอยู่ที่ 42.9 ครับ ไปดูผลงานในบ้านของชูชิวเขาเจอ TRAU มา 3 นัด พวกเขาไม่ยังกล้าชนะไป 1 เสมอ 1 แพ้ 1 ทำกำไร 33.3 เกมสูงอยู่ที่ 66.7 ครับผม
ผลงานของชูชิวนะครับ10นัดหลังสุดก็ชนะไป3เสมอ3แพ้4นะครับอัตราทำเงิน50จบสูงที่40นะครับนัดล่าสุดก็ไม่สามารถ เก็บแต้มได้นะครับก็แพ้ไปคาบ้านนะครับ 1-2สำหรับชูชิว
แพ้อะไรอินเตอร์คาชิ
อินเตอร์คาชีอยู่อันดับต้นๆเลยนะตัวเด็กทีมในอินเตอร์เนี่ยส่วนผลงานในบ้านของพวกเขา7นัดหลังสุดนะครับชนะ2เสมอ3แพ้2นะครับอัตราทำเงินน้อยมากนะครับอยู่ที่ 14.3 จบสูงที่ 28.6 นะครับต่ำสุดๆ
ไปดูผลงานของ TRAU กันบ้างครับ ผลงานนัดล่าสุดเขาเล่นในบ้านครับ แพ้ไป0-5 ครับ 10 นัดหลังของเขาชนะได้ 2 เสมอ 1 แพ้ 7 ทำกำไรแค่ 20 เกมสูงอยู่ที่ 30 นะครับ โอ้โห ผลงานช่วงหลังนี่ 6-7 นัดหลังนี่เขาไม่ทำกำไรนะครับ เสียอย่างเดียวครับสำหรับ TRAU ไปดูผลงานเกมเยือนของ TRAU กันบ้างครับ 10 นัดหลังชนะได้ 3 เสมอ 1 แพ้ 6 ทำกำไร 30 เกมสูงอยู่ที่ 70 ครับ 4 นัดล่าสุดของเขาในการเล่นเยือนเสียหมดทุกนัดนะครับ
คือว่ายับเยินเจอยับเยินนะ
ผลงานไม่ดีด้วยกันทั้งคู่
ไปดูฟอร์ม overall ของทั้ง 2 ทีมนะครับ ชูชิวนะครับแข่ง win rate ฟอร์ม overall อยู่ที่ 1.20 นะครับในบ้านอยู่ที่ 0.5 นะครับคือจริงๆแข่งไปแค่ 2 นัดเนาะแล้วเสมอก็แพ้ไปนะครับสถิติก็เลยมีแค่นี้ส่วน TRAU นะครับ ฟอร์ม overall อยู่ที่ 0.7 นอกบ้านอยู่ที่ 0.8 นะครับอัตราการทำประตูเฉลี่ยของทั้ง 2 ทีมชิวยิง 1.6 ลูกต่อนัดนะครับส่วน TRU โอ้โหยิงใครไม่ค่อยได้เลยยิงได้เพียงแค่ 0.6 นะครับส่วนอัตราการเสียประตูชูชิวนะครับเสียในบ้านอยู่ที่ 1.4 ส่วน TRU เสียถึง 2.2 นะครับโอ้ TRU ฟอร์มอย่างนี้จะไหวไหมเนี่ย
นั่นดิ
ส่วน win rate ในบ้านของชูชิวนะครับอยู่ที่ 0% ค่า XG อยู่ที่ 1.59 นะครับทำประตูได้จริงคือ 0.50 โอ้ถือว่ามีโอกาสนะแต่ทำใครไม่ได้ 2 นัดจะยิงได้เพียงแค่ลูกเดียวนะครับสำหรับชูชิวส่วนค่า XGA หรือโอกาสที่จะเสียประตูอยู่ที่ 1.42 เสียจริงคือ 1 ลูกนะครับเกมรับก็ยังพอเชื่อใจได้อยู่นิดหน่อยนะครับส่วน TRAU win rate นอกบ้านอยู่ที่ 20% ค่า XG อยู่ที่ 1.16 ทำได้จริงคือ 1 ลูกส่วนค่า XGA อยู่ที่ 1.53 นะครับเสียประตูจริงคือ 2.40 ไอ TRU นี่ห่วยแตกทั้งรุกทั้งรับเลยนะโดยเฉพาะเกมรับนี่โดนยิงบรรลัยนะครับโดนยิงเยอะมากๆนะครับสำหรับ TRU ที่มันก็ที่โหลอะ เอาคู่นี้ว่าไง
ไปดูคู่นี้ครับยังโอ้โหผลงานไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ครับยังมองไปที่เจ้าบ้านนะครับบอลอย่างนี้ก็ต้องมองไปที่เจ้าบ้านไว้ก่อนมันเพิ่งเตะมา ไม่กี่นัดเองใช่แล้วชูชิวเพิ่งเล่นในบ้านในแค่นัดเดียวยังไงผลงานในบ้านเขาก็น่าจะพอฝากความหวังไว้ได้บ้างครับกับ1เม็ดนะครับชนะ1เม็ดก็ได้ละครับคู่นี้ต่อไปได้ครับที่ราคาขึ้นครบลูกครับสำหรับชูชิวบาเทอร์
5 นัดเอง 4-5นัด เสียงพี่โกดูไม่ค่อยมั่นใจนะ
ก็บอลมันอะไรนิดๆมันไม่ค่อย คุ้นเคย
เอาไปว่าอ่ะเจอที่โหล
อ่า
อ่ะเจอที่โหลแล้วผลงานที่โหลคือแบบ
มันโดนยิงเยอะอ่ะ
โคตรเละอ่ะยังไงก็คิดว่าไอชูชิวเจ้าบ้านเนี่ยน่าจะชนะไม่ได้
อืม ใช่
นะเพราะว่าถ้าชนะไม่ได้ก็ไม่รู้จะยังไงแล้วไอ้นี่แม่ง
นะ เออ
อ่อนจัดอะไอ TRAU อะ
เออ ใช่
ไปที่กูต่อไปครับ
ไปที่คู่2ครับเราไปดูคอนเฟอเรนซ์ลีกอังกฤษนะครับเราไปดูบาร์เน็ตเปิดบ้านพบโอแฮมนะครับคู่นี้เจ้าบ้านบาร์เน็ตต่อครึ่งลูกสูงต่ำราคา2 ลูกครึ่งครบ3ครับ
สำหรับตารางคะแนนนะครับบาร์เน็ตอยู่อันดับที่2นะครับผลงานดีทีเดียวนะครับ 20 นัดนี่ชนะไปถึง13
อืม
เสมอ3แพ้4ยิงได้20 ลูกนะครับเสีย28นะครับมี42คะแนนอยู่อันดับที่2นะครับส่วน win rate ในบ้านของพวกเขา 70% อยู่อันดับที่4ของลีกนะครับในบ้านแข่งไปแล้ว10 นัดชนะ7นะครับแล้วก็เสมอ2แพ้1ยิงได้ถึง19ลูกนะแล้วก็เสีย 11 นะครับยิงได้เยอะนะเกือบ
เสีย 11 อืม
นัดนึงก็ตกเฉลี่ยประมาณ2ลูกนะเสียนัดละลูกก็สกอร์ประมาณ
ใช่
2-1 อะไรเงี้ยสำหรับบาร์เน็ตส่วนโอแอมแอตเลติกนะครับอยู่อันดับที่11นะครับแข่งแล้ว20 นัดชนะ6เสมอ9แพ้5ยิงได้28เสีย28นะครับมี27คะแนนอยู่อันดับที่21ส่วน win rate นอกบ้านอยู่ที่ 30.0 นะครับอยู่อันดับที่11ของลีกนอกบ้านเขาเนี่ย10 นัดนะครับชนะ3เสมอ4แพ้3ยิงได้11ยิงได้น้อยนะครับเสียก็พอสมควรเสียเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับโอแอม
เสีย10ไป ไปดู Head to Head คู่นี้ครับเจอกันมาแค่2นัดนะครับเป็นบาร์เน็ตนะครับชนะได้1แพ้1ทำกำไร50เกมสูง50นะครับ
ผลงานบาร์เน็ตนะครับ10นัดหลังสุดชนะ6เสมอ2แพ้2นะครับอัตราเงิน 40% จบสูงที่ 60% นะครับนัดล่าสุดก็ไม่สามารถทำกำไรได้แล้วก็จบต่ำไปด้วยแพ้เกตเฮดไปนะครับ0-2นะครับส่วนทางด้านบาร์เน็ต10นัดหลังสุดในบ้านชนะ7เสมอ2แพ้1อัตราทำเงินเพียงแค่50เองนะครับแต่ว่าจบสูงก็60นะครับ2นัดล่าสุดนี่ในบ้านนี่ทำเงินไม่ได้เลยนะแล้วก็จบต่ำด้วยนะครับสำหรับบาร์เน็ต
ไปดูโอแฮมกันบ้างผลงานของพวกเขา10นัดหลังเขาชนะได้3เสมอ5แพ้2ทำกำไร30ครับเกมสูงอยู่ที่ 30% นะครับเกมเยือนเขาเล่นเกมเยือนมา10นัดชนะไป4เสมอ3แพ้3ทำกำไร60เกมสูงอยู่ที่50นะครับถือว่าผลงานถือว่าใช้ได้เหมือนกันครับสำหรับของโอแฮมนะครับโปรแกรมนัดถัดไปนะครับบาร์เน็ตจะไปเยือนวิลสโตน FC นะครับส่วนโอแฮมเล่นในบ้านเจอแอฟริกยูไนเต็ดนะครับสำเนียงอังกฤษนะ
สำเนียงกีฬา <laughs> ไปดูฟอร์ม overall ของทั้งสองทีมนะครับบาร์เน็ตคือฟอร์มดีนะครับอยู่อันดับที่2ก็มีฟอร์ม overall อยู่ที่ 2.1 นะครับฟอร์มในบ้านเขาดีทีเดียวนะครับอยู่ที่ 2.3 ส่วนทางด้านโอแนมนะครับฟอร์ม overall อยู่ที่ 1.35 ฟอร์มนอกบ้านอยู่ที่ 1.3 นะครับอัตราการทำประตูเฉลี่ยของทั้ง2ทีมบาร์เน็ตทำในบ้านอยู่ที่ 1.9 ลูกเฉลี่ยนะครับส่วนโอแฮมทำเฉลี่ยนอกบ้านอยู่ที่ 1.1 ลูกนะครับส่วนอัตราการเสียประตูบาร์เน็ตเฉลี่ยเสียอยู่ที่ 1.1 ลูกนะครับส่วนโอแฮมเสีย 1.8 ลูกนะครับส่วน win rate นะครับบาร์เน็ต 70% นะในบ้านส่วนค่า XG อยู่ที่ 2.24 ทำได้จริง 1.90 นะครับบาร์เน็ตถือว่าเป็นทีมที่สร้างสรรค์โอกาสได้เยอะมากๆนะครับแล้วก็ทำได้พอสมควรนะก็ไม่ขี้เหร่นะครับถือว่าเกมรุกค่อนข้างดีทีเดียวส่วนค่า
อืม อืม
XGA บอกจะเสียประตูอยู่ที่ 1.26 เสียจริงคือ
26
1.10 นะครับเกมรับก็ยังพอ อยู่ในค่าเฉลี่ยมาตรฐานอยู่นะครับส่วนโอแฮม win rate นอกบ้านอยู่ที่ 30% ค่า XG อยู่ที่ 1.29 ทำได้จริงคือ 1.10 นะครับก็คือง้างก็ใส่ตะกอร์ได้เลยนะก็คือว่าไม่ขี้เหร่นะสำหรับเกมรุกแต่ถึงแม้ว่าพวกเขาจะสร้างสรรค์โอกาสได้น้อยแต่พวกเขาก็ยังพอทำได้นะครับ
อืม อืม
ส่วนค่า XGA ของพวกเขาเขาบอกจะเสียประตูอยู่ที่ 1.63 เสียจริงคือ 1.80 โอ้ยแฮมเกมรับนอกบ้านไม่ดีนะครับเสียเยอะไปหน่อยนะครับเกือบนัดละ2ลูกเลยแหละอ่ะคู่นี้ว่าไงพี่
อืม อืม คู่นี้นะครับบาร์เน็ตในบ้านแล้วผลงานถึงแม้เขาจะพลาดผลงานในช่วงหลังแต่สถิติโดยรวมและผลงานในบ้านเขายังถือว่าดีและยังเชื่อใจได้ครับสำหรับบาร์เน็ตนะครับเพิ่งมาพลาดไม่ผลงานไม่ดีเมื่อ2นัดที่ผ่านมาเท่านั้นเองสำหรับผลงานในบ้านเขาแล้วก็อีกอย่างครับสำหรับโอแฮมนะครับเล่นเกมเยือนยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยยังไงนี่กับ rate ราคาแบบนี้นะ
นี่ดูดิ
rate ราคาแบบนี้ยังไงเชื่อใจไปได้ที่บาร์เน็ตแล้วกันครับต่อครึ่งควบลูกครับผลงานในบ้านน่าจะเบียดและเฉือนชนะได้
ถ้าจะเอาได้นะ
2-0 น่าจะมีแหละสำหรับคู่นี้สำหรับบาร์เน็ตนะ
ครับ
คิดว่าถ้าอยากขึ้นไปดิวิชั่นสูงกว่านี้นัดนี้ก็ต้องชนะแหละ
วันนี้เขาเรียกบอลอะไรนะบอลแบบวันว่างๆ
วันว่างๆแล้วนี่ก็ลีกนอกคือคอนเฟอเรนซ์นอกเลยนอกจากลีก2มาอีกอ่ะใครได้แชมป์ก็มีโอกาสขึ้นลีก2ขึ้นไปนะครับสำหรับคู่นี้
ครับผม ไปคู่ต่อไปครับไปที่เมกาใต้บ้าง
เรา ไปดูบราซิลไปดูฟุตบอลกังเปโอนาตูบาซิเล่เซริยีอานะครับอย่างคูเซโร่เปิดบ้านพบกับวาสโกดากาม่าครับโอ้โห คู่นี้นะครับเจ้าบ้านนะครับคูเซโร่ต่ออยู่ที่ปปนะครับสูงต่ำราคา2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับ
สำหรับตารางคะแนนนะครับคูเซโลก็อยู่อันดับที่15นะแข่งไปแล้ว33นัดชนะ10เสมอ10แพ้13ยิงได้30เสีย28มี40คะแนนนะครับ ส่วนทางด้านคูเซโลผลงานในการเป็นเจ้าบ้านไม่ดีนะครับมีเพียงแค่ 25% อยู่อันดับที่18ของลีกนะครับในบ้านของพวกเขานี่แข่งไป16นัดนะครับชนะเพียงแค่4นะแล้วก็เสมอ5แพ้ถึง7นะครับแล้วก็ยิงใครไม่ค่อยได้โดยยิงได้แค่10ลูกแล้วก็เสีย13แต่ถือว่าเกมรับเหนียวนะคูเซโลยังเหนียวอยู่แต่ยิงใครไม่ค่อยได้ส่วนทางด้านวาสโกดากาม่าครับอันดับห่างกันอันดับเดียวนะครับ15กับ16วาสโกดากาม่านี่แข่งไปแล้ว33นัดชนะ11เสมอ7แพ้15นะครับยิงได้35แต่เสียบานนะครับเสียถึง
อืมอืม 43
43นะครับมี40คะแนนอยู่อันดับที่16ส่วนผลงานของวาสโกดากาม่าในการไปเป็นทีมเยือน win rate อยู่ที่ 18.8% นะครับอยู่อันดับที่15ของลีกนะ16นัดในการไปเยือนชนะ3เสมอ5 แพ้ไป 8ยิงได้15นะครับถือว่ายิงได้พอสมควรนะแต่เสียเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดนะครับเสียบานเสีย 25ลูก
แพ้ 8 อืม ไปดู Head to Head คู่นี้เจอกันนะครับ เจอมา 10 นัดหลังเจ้าบ้านอย่าง คูเซโร่ชนะได้ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 ทำกำไร 50 เกมสูงที่ 30 นะครับ 2 นัดล่าสุดคู่นี้เจอกันก็เป็นด้านคูเซโร่เก็บชัยชนะได้ทั้ง 2 นัดติดต่อกันครับ ผลงานในบ้านคูเซโร่ที่เจอกับวัสโกครับเจอมา 10 นัดชนะได้ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 ทำกำไร 40 เกมสูงอยู่ที่ 50% ครับ
ผลงานของคูเซโลนะครับ10นัดอ่ะนัดล่าสุดก็บุกไปเอาชนะฟอนตาเลซ่ามาได้นะครับ 0-1 นัดนั้นก็ทำตังกันไปแต่ต่ำนะครับ10นัดหลังสุดช่วงนี้ของพวกเขาชนะ3เสมอ2แพ้5นะครับอัตราทำเงิน40นะครับแล้วก็จบสูงแค่20นะโอ้โหเดี๋ยวนี้ลีกบราซิลยิงกันน้อยนะ
อืม
ส่วนทางด้านผลงานของคูเซโลในการเป็นเจ้าบ้านนะครับ9นัดหลังสุดชนะเพียงแค่นัดเดียวนะครับเสมอถึง5แพ้3นะครับอัตราทำเงิน 11.1 นะครับจบสูง 22.2 นะครับโดยที่ 2 นัดล่าสุดก็จบสูงไปก่อนนั้นก็ต่ำเกือบหมดนะครับสำหรับคูเซโล
ไปดูผลงานวัสโกดากาม่าครับนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะอเมริกา MG มา2-1ครับ10 นัดหลังชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 ทำกำไร 60 เกมสูงที่ 30% จะเห็นว่าผลงานช่วงหลังของวัสโกดากาม่าพวกเขาดีขึ้นนะครับ4 นัดล่าสุดที่เขาเล่นทั้งเหย้าเยือนพวกเขาทำกำไรติดต่อกันทั้ง 4 นัดเลยครับสำหรับวัสโกดากาม่าครับไปดูผลงานเกมเยือนของวัสโกดากาม่าเขาเล่นเกมเยือนมา 9 นัดชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 4 ทำกำไร 55.6 เกมสูงที่ 22.2 อ่ะ2นัดล่าสุดเกมเยือนเขาก็ถือว่าดีนะครับก็ถือว่าทำกำไรติดต่อกันมาเลยสำหรับวัสโกดากาม่านะครับถือว่าขายเกมรับได้ดีขึ้นนะครับสำหรับวัสโกดากาม่านะครับ
ใช้ได้เลย
โปรแกรมนัดถัดไปทางคูเซโร่นะครับจะบุกไปเยือนโกยัสอีก 5 วันนะครับส่วนวัสโกดากาม่าก็ไปเยือนแอตเลติโกพาราเนเซ่อีก 3 วันครับ
จริงๆลีกบราซิลมันใกล้จบไปแล้วอันนี้น่าจะลุ้น ในพื้นที่ท้ายตารางเหมือนกันนะต้องสู้กัน
ท้ายตาราง สนุกแหละ
ดูเดือดอยู่เหมือนกันนะครับไปดูฟอร์ม overall ของทั้ง 2 ทีมนะครับสำหรับคูเซโลฟอร์ม overall อยู่ที่ 1.21 ฟอร์มในบ้านไม่ดีนะครับอยู่ที่ 1.06 ส่วนวาสโกดากามาฟอร์ม overall อยู่ที่ 1.21 เช่นกันแต่ฟอร์มนอกบ้านคือเละเทะนะครับตัวแดงนะครับอยู่ที่ 0.88 นะครับส่วนอัตราเฉลี่ยในการทำประตูของทั้ง 2 ทีมนะครับคูเซโลนี่โอ้โหในบ้านแทบทำประตูไม่ได้เลยยิงได้เพียงเฉลี่ยแค่ 0.63 ลูกต่อนัดนะครับส่วนทางด้านวาสโกดากามายิงเกือบ 1 ลูกนะครับประมาณ0อยู่ที่ 0.94 นะครับส่วนอัตราการเสียประตูคูเซโลในบ้านยังพอเหนียวอยู่บ้างครับ เสียน้อยนะครับ 0.81 ส่วนวาสโกดากามาเสียยับนะครับเสียไปถึง 1.56 นะครับส่วน win rate ของคูเซโลในบ้านอยู่ที่ 25% ค่า XG อยู่ที่ 1.69 นะครับทำได้จริงๆคือ 0.63 จะเห็นว่าเกมรุกเขามีโอกาสเยอะนะแต่ก็ทำได้โอ้โหทำได้น้อยมากๆนะครับเกมรุกไม่ค่อยดีไม่มีประสิทธิภาพนะครับ
อืม
ส่วนค่า XGA บอกจะเสียประตูอยู่ที่ 1.25 เสียจริง 0.81 คูเซโลชดเชยมาด้วยเกมรับที่เหนียวแน่นนะครับในบ้านส่วนทางด้านวาสโกดากามา
ใช่
win rate นอกบ้านอยู่ที่ 19% ค่า XG อยู่ที่ 1.34 ทำได้จริงคือ 0.94 ก็คือเกมรุกไม่ดีทั้งคู่นั่นแหละส่วนค่า XGA บอกว่าจะเสียประตูอยู่ที่ 1.89 เสียจริงคือ 1.56 เกมรับก็โอกาสโดนยิงเยอะนะครับแล้วก็เสียเยอะจริงๆด้วยสำหรับวาสโกดากามาแต่ว่านอกบ้านยังพอทำประตูเฉลี่ยนัดละลูกยังพอมีให้เห็นนะครับ
อืม อืม
สำหรับคู่นี้ว่าไงครับ
คู่นี้ถ้าเมื่อเทียบกับสถิติกันแล้วจะเป็นทางเจ้าบ้านอย่างคูไซโร่ที่เขามีผลงานที่ขี่ทางด้านวัสโกดากาม่ามากกว่าครับแต่เทียบผลงานณปัจจุบันครับวัสโกดากาม่าฮะฟอร์มช่วงนี้เขาถือว่าดีขึ้นมากครับไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าเกมเยือนก็ช่วงหลังก็ถือว่าเสียประตูน้อยลงนะสำหรับวัสโกดากาม่าแล้วก็สามารถทำ
ฟอร์มนะ
clean sheet ได้ด้วยนะครับยังไงคู่นี้ครับ rate เปิดมาปอปาและบอลถือว่าอันดับใกล้เคียงกันแล้วถ้านับผลงานช่วงนี้นะครับมองไปได้ที่วัสโกดากาม่าครับที่มีผลงานที่สม่ำเสมอมากกว่าลองปอปอได้ครับสำหรับวัสโกดากาม่า
จัดไป
ไปต่อที่คู่ที่ 4 นะครับ เราไปดูฟุตบอลอาร์เจนตินาโคปาอาร์เจนฟุตบอลเปิดบอลถ้วยในลีกของประเทศเขา
บอลถ้วยนะ อันนี้รอบรองชนะเลิศแล้วใครชนะเข้าชิง
ครับโบคาจูเนียร์เปิดบ้านพบกับเอสตูเดนเตสลาพาต้านะครับ <laughs> คู่นี้ไม่มีใครต่อรองนะครับ สูงต่ำราคา 2 ลูกครับ
สำหรับตารางคะแนนนะครับ อันนี้เทียบในลีกเนาะโบคาจูเนียร์เนี่ยก็อันดับไม่ดีนะครับอยู่อันดับที่18ฟอร์มหายไปเยอะจริงๆ
เออ อืม
ก็13นัดนะครับในลีกของเราชนะ4เสมอ3แพ้6ยิงได้15เสีย15มี15คะแนนนะครับอยู่อันดับที่18แต่ win rate ในบ้านของพวกเขาอยู่ที่ 42.9% นะครับในบ้านแข่งมาแล้ว7นัดชนะ3เสมอ2แพ้2ยิงได้7เสีย6ยิงได้น้อยแล้วก็เสียน้อยนะครับสำหรับโบคาจูเนียร์
อืม
แล้วก็อยู่อันดับที่15ของผลงานในการเป็นเจ้าบ้านนะครับส่วนทางด้านเอสตูเดนเตสอยู่อันดับที่16นะครับผลงานดีกว่าเนาะก็แข่งไปแล้ว13นัดชนะ4เสมอ4แพ้5ยิงได้10เสีย12ถือว่ายิงได้น้อยมากนะแล้วก็เสียน้อยนะครับ แล้วก็ผลงาน win rate นอกบ้านของพวกเขาอยู่ที่ 28.6% อยู่อันดับที่8ของลีกนะครับในนอกบ้านแข่งไป7นัดชนะ2เสมอ2แพ้3ยิงได้5เสีย6ถือว่าเป็นทีมที่ยิงได้น้อยมากๆนะแต่ว่าก็เสียน้อยมากๆเช่นกันนะครับสำหรับเอสตูเดนเตส
อืม ใช่ เหนียวเหนียวเหนียว ไปดูผลงานคู่นี้เจอกันครับ เจอกันนัดล่าสุดนะครับ เป็นฟุตบอลทั่วฟุตบอลลีกนะครับโบคาจูเนียร์เปิดบ้านเสมอเอสตูเดนเตสลาพาต้ามา0-0แสดงคู่นี้เพิ่งเจอกันเมื่อเดือนที่แล้วนะ เจอกันมา 10 นัดนะครับ เจ้าบ้านชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 ทำกำไร 50 เกมสูงอยู่ที่ 10%ครับ จะเห็นว่าผลงานช่วงหลังออกต่ำเยอะนะ
โอ้ เยอะมาก
เออ ไปดูผลงานในบ้านของโบคาจูเนียร์ครับ เจอเอสตูเดนเตสเจอมา 10 นัดชนะได้ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 ทำกำไร 50 เกมสูงอยู่ที่ 20%ครับ 2 นัดล่าสุดของโบคาจูเนียร์เวลาเจอเอสตูเดนเตสพวกเขาไม่ทำกำไรครับเสียทั้ง 2 นัดติดต่อกันและสกอร์สูงต่ำไปทางด้านต่ำติดต่อกัน 2 นัดครับผม
ผลงานของโบค่าจูเนียร์ช่วงนี้ก็ถือว่าดีก็ส่วนมากมันเสมอครับผลงานคือเกมรุกมีปัญหาจริงๆ10นัดหลังสุดของพวกเขาชนะได้เพียงแค่2นะครับเสมอ5แพ้ไปถึง3นะครับอัตราทำเงิน50จบสูงที่30นะครับนัดล่าสุดก็เอาชนะนีเวโอบอยมาได้1-0ในบ้านนะครับก็ทำเงินกันไปโบค่าเนี่ยทำเงินติดต่อกันมาละ3นัดนะครับแต่ส่วนมากมันสกอร์เนี่ยมันจะค่อนข้างต่ำใช่
อืม ไปตาม
ส่วนผลงานโบค่าจูเนียร์ในการเป็นเจ้าบ้าน9นัดหลังสุดนะครับชนะ3เสมอ4แพ้2อัตราเงิน 33.3 แล้วว่าจบสูงเพียงแค่ 22.2 นะครับโอ้โหโบค่าเกมรุกมีปัญหานะ
ไปดูเอสตูเดนเตสลาพาต้ากันบ้างครับนัดล่าสุดเหมือนกันเขาบุกไปชนะเซนทันนะครับโอ้โหเซนทันด้วยนะ <laughs> บุกไปชนะเซนทันคอนโดบา SED มา1-0ครับ10 นัดหลังเขาชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 ทำกำไร 60 เกมสูงอยู่ที่ 30 อาจจะเห็นว่า 4 นัดล่าสุดของเอสตูเดนเตสผลงานดีมากครับทำกำไรติดต่อกัน 4 นัดเลยนะครับแล้วยังไม่แพ้ใครด้วยนะครับ ไปดูผลงานเยือนของเอสตูเดนเตสครับเล่นเยือนมา 10 นัดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 ทำกำไร 40 เกมสูงอยู่ที่ 30 และ 2 นัดเกมเยือนพวกเขาก็ ชนะทั้ง 2 นัดและยังไม่เสียประตูติดต่อกันมา 2 นัดครับสำหรับผลงานเกมเยือนของเอสตูเดนเตส
คู่นี้ก็ต่ำนะเนี่ยที่ไอเอสตูเดนเตก็ต่ำเยอะอีกอะ
โปรแกรมนัดถัดไปนะครับก็โบคาจูเนียร์บุกไปเยือนโกดอยบูสโกดอยคูสนะครับอีก 4 วันสุดเอสตูเดนเตสจะเล่นในบ้านเจอกับลานุสนะครับ
สำหรับฟอร์ม overall ของทั้ง 2 ทีมนะครับทางด้านโบคาจูเนียร์ฟอร์ม overall อยู่ที่ 1.0 ในบ้านอยู่ที่ 1.4 นะครับส่วนทางด้านเอสตูเดนเตสฟอร์ม overall อยู่ที่ 1.8 แต่นอกบ้านเขาเก่งนะครับอยู่ที่ 2.0 นะครับอัตราเฉลี่ยการทำประตูนะครับโบคาทำประตูเฉลี่ยอยู่ที่ 1.1 ลูกนะครับ ส่วนเอสตูเดนเตสทำประตูเฉลี่ยในการไปเยือนอยู่ที่ 0.9 นะครับส่วนผลงานการเสียประตูโบค่าเสียเฉลี่ยอยู่ที่ 1.4 ลูกนะครับส่วนทางด้านเอสตูเดนเตสเหนียวครับเสียเพียงแค่ 0.5
0.5 อืม
นะครับ win rate ของโบค่าจูเนียร์อยู่ที่ 40% ในบ้านนะค่า XG อยู่ที่ 1.18 ทำประตูได้จริงคือ 0.80 นะครับไอ้นี่อยู่นะคาวานี่แต่เจ็บนะ
คาวานี่เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บ ก็มีปัญหาเรื่องการทำประตูจริงๆนะครับสำหรับโบค่าจูเนียร์ส่วนค่า XJ บอกจะเสียประตูอยู่ที่ 1.32 เสียจริงคือ 1 ลูกเกมรับโอเคครับเกมรับนี่ไว้ใจได้นะครับสำหรับโบค่าจูเนียร์ส่วนทางด้านเอสตูเดนเตส win rate นอกบ้านอยู่ที่ 60% ค่า XG อยู่ที่ 1.38 ยิงได้จริงคือ 1.0 นะครับทั้งสองทีมมีปัญหาเรื่องเกมรุกทั้งคู่นะครับยิงได้น้อย
ไม่ค่อยคมเลยอ่ะ
ยิงได้น้อยมากเลยทั้งคู่ส่วนค่า
อืม
XJ บอกจะเสียประตูอยู่ที่ 1.43 เสียจริงคือ 0.4 แต่ทางด้านเอสตูเดนเตสเหนียวมากครับโคตรเหนียวเลยแหละ
อืม อืม
สำหรับผลงานนอกบ้านนะ อ่ะคู่นี้ว่าไงใครชนะเข้าชิง
ใช่คือบอลถ้วยครับรอบรองอย่างเงี้ยมันคงต้องแบบ
เนียบๆหน่อยนะ
เนียบๆนะไม่แบบเปิดมาบุกกันอะไรบ้าระห่ำขนาดนั้นน่า
แล้วบอลอาเจนหลังๆเนี่ยมันยิงกันน้อยนะครับ
อืม
หลายๆทีมเนี่ยยิงน้อยสกอร์ส่วนมากออกต่ำนะ
และ Head to Head คู่นี้ผลงานช่วงหลังเจอกันเนี่ยผลงานออกต่ำเยอะมากๆครับแล้วบอลถ้วยแบบเนี้ยครับทุกคนมันต้องเล่นแบบระมัดระวังตัวกันมากๆเลยแล้ว
มันชอบไปดวลจุดโทษกันไอ้พวกลีกพวกเนี้ย
อืม เต็มที่อาจจะมีแค่สกอร์เดียวครับแต่ถ้าผมให้เลือกเล่นจริงๆครับผมมองไปที่สกอร์ต่ำครับคิดว่าคู่นี้ไม่น่ามีเกิน2ลูกอะแล้วก็ต่ำแล้ว
เสมอ 1-1ต่อเวลายิงจุดโทษอะไรเงี้ยเนี่ย
เออเออ ใช่
บอกว่าคู่นี้จะทำประตูได้ทั้งคู่อ่ะก็ 50% นะก็ที่จบ
อืม
1-1 ก็มีโอกาสส่วนที่เขาบอกมีโอกาสเสมอกัน
อืม
35% ก็มีนะ
อืม
แต่ว่าเขาให้เอสตูเดนเตสชนะอยู่ที่ 50% สกอร์สูงต่ำอยู่ที่2ลูกนะเขาบอกสูง
อืม
1.5 อยู่ที่ 60% สูง 2.5 อยู่ที่ 35% ถ้า
อืม
สูง2เนี่ยอาจจะอยู่ที่สัก40กว่าๆ40ปลายๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งมันก็ตรงกับที่เราคิดนะครับว่าโอกาสที่จะต่ำเนี่ยค่อนข้างสูงนะ
ใช่ ใช่แล้วผลงานถือว่าสูสีกันแหละคู่ฟุตบอลคู่เนี้ยไม่
สองทีมนี้มีปัญหาเรื่องทำประตูทั้งคู่
ใช่แล้วอันดับใกล้เคียงกันด้วยแล้ว
และดันเหนียวทั้งคู่ด้วยนะ
ใช่แล้วผลงานช่วงหลังของ Estudiantes เนี่ยก็ดีขึ้นมากด้วยนะยังไงคู่นี้นะครับไปได้ที่สกอร์ต่ำกองหลังก็ถือว่าเหนียวทั้งคู่ยังไงมองไปได้ครับสกอร์ต่ำเกมรุกไม่ดีด้วยแล้วก็ต่ำ2ถือว่าน่าจะทำกำไรได้คิดว่าคู่นี้ไปต่ำ2สำหรับโบคาจูเนียร์ครับ
จัดไปครับ
ไปต่อที่คู่สุดท้ายครับไปฟุตบอลบราซิลเช่นเดิมไปดูฟูมิเนเซ่อาร์เจพบกับซาเปาโลฟูมิเนเซ่อาร์เจนี่เขาเป็นแชมป์ฟุตบอลโกปาลิเบตาเดเลสนะครับหรือว่าฟุตบอลถ้วยของอเมริกาใต้ที่เขาเฉือนชนะโบคาจูเนียร์ไป2-1ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับวันนี้เก็บเล็กเก็บน้อยนะครับคู่นี้เจ้าบ้านฟูมิเนเซ่ต่ออยู่ที่ปปครับสูงต่ำราคา2ลูกครับ
ไปดูผลงานของฟูมิเนเซ่นะครับก็อยู่อันดับที่ 8 แข่งไป 33 นัดชนะ 13 นะครับเสมอ 8 แพ้ 12 ยิงได้ 43 เสีย 42 ครับ
อืม
มี 47 คะแนนอยู่อันดับที่ 8 แต่ผลงานในบ้านเขาดีนะครับมี win rate อยู่ที่ 68.8% นะครับโดยที่ผลงานในบ้านเขาอยู่อันดับ 4 เลยนะแข่งไป 16 นัดชนะถึง 11 ใช่แล้วก็เสมอ
อืม แพ้นัดเดียวเอง อืม
4 แพ้นัดเดียวนะครับยิงได้ 28 ยิงได้เยอะด้วยแล้วก็เสียน้อยนะครับสำหรับฟูมิเนเซ่ ส่วนทางด้านเซาเปาโลนะครับอยู่อันดับที่ 10 แข่งไปแล้ว 33 นัดชนะ 12 เสมอ 10 แพ้ 11 นะครับได้ยิงได้ 37 เสีย 35 โอ้โหพอๆกันนะ
เกมรับไม่ดีทั้งคู่
ทั้งคู่เลยแล้วก็มี 46 คะแนนอยู่อันดับที่ 10 นะครับส่วนทางด้านเซาเปาโลผลงานนอกบ้านคือแย่มากนะครับคือ win rate 0นะครับ 16 นัดเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอถึง 8 แพ้ไป 8 ยิงได้เพียง 9 นะครับเสียไปถึง 22 โอ้โหเซาเปาโลนอกบ้านคือ โคตรแย่เลยอะ
ไปดูผลงาน Head to Head คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดที่บ้านซาเปาโลพวกเขาเปิดบ้านเฉือนชนะฟูมิเนเซ่มา1-0ครับเจอกันมาทั้งหมด10นัดเย่าเยือน ผลงานเจ้าบ้านชนะได้3เสมอ3แพ้4ทำกำไร60เกมสูงอยู่ที่ 60% ครับ ส่วนผลงานในบ้านของฟูมิเนเซ่ในการเจอซาเปาโลเจอมา10นัดชนะได้6เสมอ1แพ้3ทำกำไร60เกมสูงอยู่ที่ 80% ครับ4นัดล่าสุดนะครับคู่นี้เล่นในบ้านของฟูมิเนเซ่ผลงานสกอร์ออกไปสูงติดต่อกัน4นัดและ2นัดล่าสุดเป็นฟูมิเนเซ่ที่เปิดบ้านชนะซาเปาโลได้ทั้ง2นัดครับติดต่อกัน
ผลงานของฟูมิเนเซ่ช่วงนี้นะครับก็นัดล่าสุดก็ไปเสมอฟลาเมงโกมา 1-1 นะครับนั่นก็ทำเงินกันไปนะครับโดยที่พวกเขาช่วงนี้3นัดเนี่ยเสมอติดต่อกันนะครับ10นัดหลังสุดของพวกเขาชนะ2เสมอ4แพ้4อัตราทำเงิน40จบสูงที่30นะครับส่วนฟูมิเนเซ่ในการเป็นเจ้าบ้านนะครับ9นัดหลังสุดชนะถึง5นะครับเสมอ3แพ้1อัตราทำเงิน 55.6 อัตราสูงอยู่ที่ 44.4 นะครับ
ไปดูทีมเยือนอย่างเซาเปาโลครับเซาเปาโลนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปเสมอซานโตสนะครับมา0-0 10 นัดหลังชนะ5เสมอ3แพ้2ทำกำไร50เกมสูงอยู่ที่ 40% ครับ4นัดล่าสุดของ เซาเปาโลนะครับพวกเขามันไม่แพ้ใครและทำกำไรได้ถึง3นัดนะครับแล้วก็สกอร์สูงต่ำไปต่ำ4นัดติดต่อกันเลยครับไปดูผลงานของเซาเปาโลครับ10นัดหลังในการเล่นเยือนครับชนะได้1เสมอ4แพ้5ทำกำไร30เกมสูงอยู่ที่40นะครับทำกำไรน่าจะไปชนะบอลถ้วยนะโคปาโดบราซิลนะเป็นฟุตบอลถ้วยของบราซิลนะครับที่ไปชนะฟลาเมงโกมาในเกมเยือนนะครับ
แพ้พาเมรัสอันดับ1ไป 5-0 เรียบร้อยแล้วมึง
5-0 ไปดูโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะฟูมิเนเซ่ก็เล่นในบ้านพบกอริติบ้านะครับส่วนซาเปาโลจะไปคุยกับอานะครับคุยอาบ้านะครับเล่น
ไปคุยกับใคร
คุยกับอา <laughs> จะไปเล่นในบ้านเจอคุยอาบ้านะครับอีก4วัน
ฟอร์ม overall ช่วงนี้ของทั้งสองทีมนะครับฟูมิเนเซ่ก็ฟอร์ม overall อยู่ที่ 1.42 แต่ในบ้านโคตรเก่งนะครับอยู่ที่ 2.31 ส่วนทางด้านเซาเปาโลอยู่ที่ 1.39 นะครับเซาเปาโล ในบ้านเนี่ยโคตรเก่งนะแต่นอกบ้านเนี่ยโคตรห่วยนะครับโหตัวแดงนะอยู่ที่ 0.50 นะครับอัตราการทำประตูของทั้ง2ทีมนะครับฟูมิเนเซ่ทำได้ถึง 1.75 ลูกต่อนัดนะครับส่วนทางด้านเซาเปาโลมีปัญหาเกมรุกจริงนะครับนอกบ้านยิงน้อยมากเลยอยู่เพียงแค่ 0.56 ลูกต่อนัดนะครับส่วนอัตราการเสียประตูฟูมิเนเซ่เหนียวครับ เสียเพียงแค่ 0.88 นะครับส่วนเซาเปาโลเสียถึง 1.38 นะครับ win rate ของฟูมิเนเซ่ในบ้านอยู่ที่ 69% นะครับค่า XG อยู่ที่ 1.96 ทำได้จริงคือ 1.75 นะครับถือว่าเกมรุกสร้างสรรค์โอกาสได้เยอะแล้วก็ทำได้ด้วยนะครับส่วนค่า XGA บอกจะเสียประตูอยู่ที่ 1.31 เสียจริงคือ 0.88 เกมรับเหนียวครับอย่างที่บอกไปส่วนเซาเปาโล win rate ในบ้านอยู่ที่ 0% ค่า XG อยู่ที่ 1.35 ทำได้จริงคือ 0.56 เกมรุกคือ โคตรห่วยเลยทีมเก่าเนย์มาร์ปะ
อืม
น่าจะใช่นะ
ซานโตส
ซานโตสเหรออ๋อซานโตส
อื ม อืม
ชื่อมันคล้ายๆนะ
อืม
อันนี้ชื่อคาเปเล่ปะ น่าจะใช่มั้งซาเปโล
เปเล่ก็อยู่ซานโตส
ซานโตสอีกแล้วเหรอ
ใช่
ตามกันมาโอเค
อืม
จำผิดนะครับโทษทีนะครับส่วนทางด้านค่าย
อืม
XG บอกว่าจะเสียอยู่ที่ 1.58 นะครับเสียจริงๆคือ 0 1.38 นะครับ คือซาเปโลมีปัญหาเกมลุกสุดๆนะครับเกมรับก็ถือว่าก็ยังเสียประตูอยู่นะครับแต่ไม่ได้เสียอะไรมากนะเฉลี่ยนัดละลูกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันยิงไม่ได้นะซาเปโลมีปัญหานะ
อืม อืม
คู่นี้ว่าไงครับ
คู่นี้ครับหลังจากฟูมิเนเซ่นะครับได้แชมป์ฟุตบอลโกปาลิเบอร์ตาเลสมาเขาก็ต้องมาเน้นกับผลงานในลีกครับนักเตะเก่งๆยังมีอยู่นะครับไอ้วิงแบ็กซ้ายที่อยู่เรอัลมาดริดเก่าอะไรนะ
ไอ้มาเซโล
ยังอยู่ที่ฟูมิเนเซ่นะครับ
นี่ฮะดูไปเล่นกันนี่นะมีมาเซโลนะ
เนี่ย อาเซโร่ครับ
ที่เหลือก็ไม่รู้จักใครนะครับ
อืมแล้วก็มีกองหน้าของ ไอ้ฟูมิเนเซ่ตัวหนึ่งที่เป็นอยู่ทีมชาติบราซิลนะที่เป็นเด็กอายุน้อยๆที่เขาที่เรอัลมาดริดเซ็นล่วงหน้าไปแล้วนะที่อายุ17อ่ะ ที่รอใช่แต่รอครบอายุ18แล้วจะย้ายมาเรอัลมาดริดถ้าจำไม่ผิดนะหมายว่าถ้าเราจำไม่ผิดนะ
ใช่เหรอ
โอเค
ไม่แน่ใจครับวันนี้ก็ข้อมูลของไม่ชัวร์นะครับ
นะ ครับคู่นี้ครับฟูมิเนเซ่ต่อปอและผลงาน Head to Head คู่นี้เจอกันในบ้านฟูมิเนเซ่นี่เขาเป็นผลงานเขาที่ขี่ทางด้านซาเปาโลอยู่พอสมควรนะแล้ว
ที่พอสมควร แล้วซาเปาโลมันมีปัญหาเรื่องเกมเยือนน่ะดูเด็มันยิงใครไม่ได้อะแล้วก็เสียก็พอสมควรแต่ส่วนมากมันก็เสมอเยอะนะ
ยิงได้9 ลูกอ่ะ ใช่ ใช่ ใช่
แล้วราคามันต่อไม่แรงอะฟูมิเนเซ่นอกบ้านเนี่ยเขาอยู่อันดับที่4เลยนะ
อ่า อืม
เนี่ย16นัดชนะไปถึง
แพ้ไปหนึ่งอ่ะ
11 ลูกแพ้ไปแค่
ยิงได้ 28เลยอ่ะ
นัดเดียวยิงได้เยอะ
อ่า
เราก็เลยมองว่าต่อไม่เยอะขนาดนี้เจ้าบ้านยังมีโอกาสลุ้นมากนะครับ
ต่อมาเยอะใช่ ใช่แต่ฟุตบอลพวกอเมริกาใต้อะไรพวกนี้ก็ต้องระแวดระวังนิดนึงนะครับบอลมันพลิกกัน
อ่ะ มึงดูนะ
ง่ายมาก <chuckles> อืม
เนี่ย เขาบอกว่าฟูมิเนเซ่จะชนะ 69% ส่วนซาเปาโลชนะ 0อย่างเงี้ย
อ่าใช่ ศูนย์อืม
โอกาสเสมอก็มีนะแต่เราก็มองว่าน่าจะเป็นเจ้าบ้านเนาะ
อ่าใช่ ใช่แล้วในบ้านฟูมิเนเซ่นี่ถือว่าเกรดบอลถือว่าดีกว่าด้วยแล้วก็น่า
เสื้อสวยด้วย
จะเบียดเฉือนใช้ได้นะต่อปอปอไปครับสำหรับฟุตบอลคู่สุดท้ายที่น่าเล่นคู่ที่5ครับต่อ ฟูมิเนเซ่ RJ ครับ
อ่ะไป
เดี๋ยวเราไปสรุปทีเด็ดที่ให้ไปทั้ง 5 คู่นะครับ คู่แรกครับเราให้ต่อชูชิวบาเตอร์ราคาครึ่งควบลูกครับ คู่ที่ 2 ต่อบาเน็ตราคาครึ่งควบลูกครับ คู่ที่ 3 ครับลองวัสโกดากามาราคาปอปอครับ คู่ที่ 4 ครับต่ำโบคาจูเนียร์ราคา 2 ลูก และคู่สุดท้ายครับต่อฟูมิเนเซ่ราคาปอปอครับ นี่ก็เป็นทีเด็ดทั้ง 5 ตัวสำหรับค่ำคืนของวันพุธนะครับ และขอเน้นย้ำครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีช่อง TikTok ขึ้นใหม่ของพี่จิมมี่ เดี๋ยวฝากไว้ไหม
โหฝากกดดันกูกดดันไว้ก่อนล่วงหน้าเลย
<laughs> เออก็ฝากไว้ก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะก็อย่ากดสแปมกันเยอะนะ
ฝากเดี๋ยววันไหนจะ <laughs>
สงสารคนทำบ้างเหอะ พวกที่กดสแปมก็จิตใจต้องทำด้วยอะไรวะ โอเคไม่เป็นไรก็ฝากติดตามกันนะครับเราก็ทำเต็มที่ทุกคลิปหาข้อมูลกันเต็มที่ทุกคลิปแล้วก็เอามา
อ่า ฟุตบอลมันก็ใช่ฟุตบอลมันก็มีทั้ง
ย่อยให้ง่ายๆนะฮะ
50% ครับมันอาจจะเข้าบ้างผิดบ้างแต่เราก็มีข้อมูลมาให้ทุกท่านอาจจะไม่ชอบ
แต่หลังๆเราก็ส่วนมากจะผิดนะ ก็ต้องขออภัยด้วย
<laughs> ข้อมูลไหนไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับแต่เราก็ดูไว้เพื่อเป็นอะไรเขาเรียกอะไรศึกษาวิทยาทานไม่ใช่
วิทยาทานไม่ใช่วิทยาทาน
<chuckles> ดูไว้เป็นแนวทางนะครับเขาเป็นข้อมูลนะครับ
เป็นข้อมูล เอาไว้พิจารณากันต่อนะครับ
เอาไปเสี่ยงดวงไว้สู้นะครับยังไงอย่างน้อยๆข้อมูลของเราเนี่ยถือว่าก็ไปสู้ได้แหละสู้ในเกมเวลาไปเล่นหรือไปแทงอะไรเงี้ย
ข้อมูลแล้วถึงนะ
ใช่โอเคยังไงวันนี้
ไปสักทีเถอะจบสักที
<laughs> วันนี้วันพุธขอลาไปก่อนครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยใช่สวัสดีครับ
ช่วงนี้บอลหน่อยโอเค สวัสดีครับ